สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่องช้างเผือก Official ครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาแวะมาชมมารับฟัง กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับได้นำพระขุนแผนนะครับ พลายคู่นะครับ พิมพ์หน้ากลมนะครับกลุ่มบ้านกร่าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพระดีๆเป็นพระยอดนิยมนะครับ ของ เมืองไทยนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณนะครับ ทั้งในด้านเมตตามหานิยม แล้วคลาดนะครับ ค้าขายก็ได้นะครับ บางคนก็ เลี่ยมของแขวนติดตัวนะครับ ก็เป็นความเชื่อของไทยนะครับ พระดีๆนะครับพระยอดนิยมนะครับ ชมเนื้อนะครับ พลายคู่นะครับ อันนี้มีมีหน้ามีตานะครับ ผิวเปิดเล็กน้อยนะครับ พระเนื้อดินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ความชอบอการดูพระนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ชอบ เนื้อชินเนื้อตะกั่วนะครับ บางคนก็ชอบเนื้อโลหะนะครับ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ เองก็ชอบอหลากหลายนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ส่วนผสมก็ไม่กดไม่สายก็โผล่บ้างนะครับ ความเก่านะครับอายุของพระนะครับ ที่บรรจุกรุใน อ่า บ้านกลางนะครับ ครับเก่า ถ้าสวยๆผมก็ไม่ทราบนะครับราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้กลางคู่นะครับพระครู บ้านกลางคู่นะครับ สะสมไว้นะครับ พระหลุดพระหลงมีนะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับที่ ผู้คนใฝ่ฝันหานะครับ เพื่อนำมาครอบครองเป็นของตัวเองนะครับ เจ้าของพระมีได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ครอบครองนะครับ ถ้า ถ้ากล่าวไปอีกห้าสิบปีร้อยร้อยปีจะเป็นยังไงก็ ผมก็ไม่ทราบนะครับเนื้อนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้าไว้มาชมรับฟังนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กลุ่มบ้านกลางนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ครับ ขอบพระคุณอย่างสูงที่เข้าแวะมาชม สวัสดีครับ